ก้องวายุก็กลับบ้านที่เริงนกทานะคะ กลับไปพักผ่อนอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนานะคะ แล้วก็ไปเยี่ยมแม่แล้วก็ไปดูลูกชายคนที่3ด้วยค่ะ แล้วก็ไปเยี่ยมยายด้วยนะคะของก้องวายุ ซึ่งก้องวายุนี่ก็จะชอบกิน อาหารพวกอาหารอีสานนะทุกคนลาบก้อยต้มแซ่บซอยจุอย่างสินะคะก้องวายุเพิ่นก็สิมักกิน แล้วก็ FC ก็ได้เข้าไปถามเนาะว่า ลูกชายคนที่3ของก้องวายุนะคือน้องกวินนะผู้ใดเลี้ยงให้นะคะก็คือคุณแม่ค่ะ คุณแม่ของก้องวายุนะเลี้ยงให้ แล้วก็ FC ก็เข้าไปถามว่า เมียคนที่3ของก้องวายุน่ะเป็นคนทั้งใด เป็นคนยโสธรน่ะนะคะพี่น้อง เป็นคนยโสธรแต่ว่าตอนนี้คือ ภรรยาคนที่3น่ะเขายังไม่พร้อมที่จะเปิดเผยก็คือว่าท่านได้พร้อมที่จะออกสื่อให้เห็นหน้าตาอีหยังสินะจ๊ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็ถ่ายรูปลูกซ้ายเพิ่นมาออกโซเชียลอยู่ได้จ้ะน้องกวินนั่นนะคะ ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก้องวายุนี่ก็บ่ทันได้ไปออกรถเด้พี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้งานมันแน่นค่ะพี่น้องงานแน่นงานเยอะคิวงานนี่คือเต็มทุกเดือนเลยคือยังไม่มีเวลาที่จะได้ขับขี่รถอะไรเลย ที่วางแผนเอาไว้นะว่าจะซื้อรถเก๋งนั่นนะแล้วทีนี้ ก้องวายุก็เล็งนะเล็งเอาไว้ว่าอยากจะซื้อบ้านต่อจากบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ้านที่เริงนกทาน่ะนะพี่น้องจักเพิ่นจะซื้ออีหลีหรือบ่ซื้ออีหลีก็บ่รู้คือกันนะคะ ก้องก็บอกว่าอยากจะซื้อในราคาอันกันเองสินะแต่ก็บ่รู้อนาคตสิเป็นจังใดเดี๋ยวสิมาบอกให้ฟังถ้าเกิดมันเป็นจังใดอีกสิเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็คือตอนนี้ก็ หาเงินทำงานหาเงิน หนักมากเพราะว่าต้องเลี้ยงลูก3คนก็ขยันขายทั้งกากหมูกากเจียว กากไก่พี่น้องเอ้ยไก่ทอดหนังไก่ทอดนะคะของก้องวายุสินะตอนนี้เพจก้องวายุกับ Facebook ก้องวายุก็มีผู้ติดตามเยอะมากขึ้นแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้นะก้องวายุก็ได้พูดถึงเรื่องน้องน้ำตาลด้วยนะคะน้องน้ำตาลก็ไม่ได้มางานวันเกิดยูรินะทุกคนเพราะว่ายุ่งยากอยู่กับอันคาเฟ่นะคาเฟ่ฟินแลนด์นะคะเพราะว่าน้องน้ำตาลก็ต้องดูแลคาเฟ่ฟินแลนด์แทนโกกิแทนพี่ชายแทนบอสบิ๊กอหย่างสินะจ๊ะพี่น้องก็ประมาณนี้ แล้วก็ก้องวายุก็ ก็มอบของขวัญให้น้องยูริเหมือนกัน คือเสร็จจากงานวันเกิดน้องยูริแล้ว ก้องวายุก็คือแบบ กลับบ้านจั่งซี้นะจ๊ะพี่น้อง กลับบ้านอยู่ยโสธรเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็เที่ยวกลับไปดู เพราะว่าลูกชายเพิ่นก็ยังเล็กยังน้อย ลูกชายเพิ่นเพิ่งคลอดนะจ๊ะ มื้อนั้นเพิ่นก็ป้อนนมลูกชายลงโซเชียลอยู่เนาะค่ะเนาะ โอเค วันนี้ขอบคุณ FC มากเลยนะคะ ที่มารับชมช่องเพจ MADAM เจี๊ยบเด้อ มีข่าวอิหยังสิไปสืบไปเผือกแล้วเอามาบอกให้ฟังเด้อจ้ะพี่น้อง สำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ